ภายในนะครับ อย่างที่บอกว่าเซอร์ไพรส์มากๆ ตู้ VIP แต่งเต็มเป็นแบบไหนนะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ มีทีวีให้ลำโพงมี สี่ ดอกครับ คู่หน้าคู่หลัง สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับผมเคเพชรยนต์นะครับ วันนี้อยู่กับช่องเพชรยนต์นะครับ เพชรยนต์รถสวยมือสองนะครับ วันนี้ผมมีรถเข้าใหม่มานำเสนอนะครับ มาแนะนำนะครับ เป็น Toyota Commuter ครับ ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ เป็นรถจด สิบแปด นะครับ คันนี้นะครับ เลขไมล์จะอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พันสี่ร้อยสิบแปด กิโลนะครับ รถคันนี้นะครับพิเศษยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ รบกวนพี่ๆ เอฟ ซี นะครับ กดไลค์ กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปเวลาเพชรยนต์ลงอ่าคลิปต่อๆไปนะครับ ผมจะได้ไม่พลาดนะครับในทุกๆคลิปนะครับ แล้วก็ถ้าลูกค้าหรือ เอฟ ซี ท่านไหนนะครับ ชอบรถนะครับในคลิปในคลิปคลิปนั้นนะครับ ก็อย่าลืมครับโทรมาได้เลยครับเบอร์ด้านล่างนี้นะครับ ที่ให้ไว้ สาม เบอร์นะครับ ติดต่อเข้ามาครับ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับไปชมกันเลยครับ วันนี้นะครับมีรถเข้าใหม่นะครับเป็น Toyota Commuter นะครับ สามจุดศูนย์ นะครับ สีขาวแบบนี้นะครับ เป็นรถปี สิบเจ็ดจุดสิบแปด นะครับ คันนี้เลขไมล์อย่างที่บอกครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน สี่ร้อยสิบแปด กิโลนะครับ คันนี้ครับพิเศษยังไงนะครับ เดี๋ยวตามมาดูใกล้ๆ เดี๋ยวเริ่มจากข้างหน้าครับ อันนี้มีเซอร์ไพรส์เดี๋ยวค่อยบอกนะครับ คันนี้ครับเป็นรถสีขาวนะครับ เดิมนะครับ สีขาวเดิมนะครับ อาจจะมีร่องรอยบ้างนะครับ อันนี้ให้ดูความจริงเลย เป็นรถเข้าใหม่ เรายังไม่ปรับสภาพเนาะ เดี๋ยวดูใกล้ๆนะครับ อันนี้รูปสันเหลี่ยมคมผิวพรรณนะครับ ก็แน่นอนครับว่าเราต้องทำสปาเพิ่มเติมนะ เก็บงานรายละเอียดนะครับ แต่ว่าโดยโดยส่วนของตัวรถเนี่ย นะครับ ตัวรถมาพร้อมกับกระจังหน้านะครับ โครเมียมแบบนี้นะครับ ไฟหน้านะครับ คู่หน้าเป็น multi-reflector นะครับ ดวงใหญ่ๆแบบนี้นะครับ สวยๆแบบนี้ก็ กันชนหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราเพิ่มเติมให้ตรงนี้เนาะ เพราะอย่างที่บอกว่ารถเราเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับ ยังไม่ได้สปานะครับ อันนี้ มันจะเป็นไฟเขาเรียกว่าไฟตัดหมอกเนาะ อันนี้หายไปก็เดี๋ยวเพิ่มเติมให้นะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ มาถึงในส่วนของด้านขวาของตัวรถนะครับ ไฟตัดหมอกก็เดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ กระจกมองข้างโครเมียมนะครับ มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ มาถึงเหลี่ยมสันรูปรูปสันเหลี่ยมคมของตัวรถนะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับ แบบนี้นะครับ จะเห็นแนวสันเหลี่ยมนะครับ สันคมของตัวรถยาวๆแบบนี้นะครับ ก็สีขาวสวยสะอาดนะครับ ก็เดี๋ยวเก็บงานให้เพิ่มเติมนะครับ มาชมในส่วนของล้อนะครับ ล้อเนี่ย เจ้าของเดิมนะครับ เจ้าของเดิมได้เปลี่ยนเป็นล้อแม็กนะครับ เปลี่ยนมาให้เรียบร้อยนะครับ เป็นแม็กขอบ สิบห้า นะครับ อันนี้มาพร้อมกับยางมิชลินนะครับ ขนาดแม็กเนี่ยเป็นขอบ สิบห้า รัดด้วยยาง สองหนึ่งห้า นะครับ ทับ เจ็ดสิบ นะครับ ยางปีใหม่ๆเลยปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ลูกค้ายังใช้งานได้อีกยาวๆนะครับ อ่า มาถึงในส่วนของซุ้มล้อมองเห็นไหมเอ่ย ซุ้มล้อ ซุ้มล้อด้านในเห็นไหม อ่า ก็เห็นเนืองๆเนาะ ก็ ซุ้มล้อเดิมๆนะครับ ซุ้มล้อเดิมๆนะครับ ตัวรถนะครับจะให้ดูในส่วนของรางน้ำของตัวรถนะครับรางน้ำของตัวรถนะครับ อ่าเป็นเส้นเดียวตรงนะครับการันตีได้ว่านะครับรถของเพชรยนต์นะครับที่เราเอาเข้ามาขายนะครับการันตีได้เลยจากประสบการณ์ ยี่สิบสาม ปีนะครับไม่มีตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำนะครับกับสีกอไม้แน่นอนรถเราเป็นรถโครงสร้างเดิมๆนะครับต้องบอกว่าเป็นรถโครงสร้างเดิมๆนะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบทุกจุดนะครับตามมาด้วยนะครับกระจกบานข้างนะครับอันนี้เป็นกระจกเดิมนะครับ Toyota Automotive นะครับคันนี้นะครับ กระจกเดิม Toyota นะครับทุกบานนะครับ กระจกทางออกฉุกเฉินนะครับของ Toyota นะครับทุกบานเป็นของ Toyota หมดเป็นของเดิมหมดนะครับต้องบอกว่า รถเรานะครับเป็นรถเดิมๆเลยนะครับเดี๋ยวตามมาดูในส่วนของท้ายรถนะครับผมจะให้ดูครับเดี๋ยวเปิดฝาหลัง อ่าเดี๋ยวให้ดูด้านท้ายก่อน นะครับสัญลักษณ์ Toyota นะครับโลโก้สติ๊กเกอร์ commuter นะครับมีครบมีไฟเบรกด้านบนให้นะครับไฟเบรกซ้ายขวามีให้หมดนะครับ อ่า นะครับ นี่ นะครับเห็นแวบๆแล้วนะครับเซอร์ไพรส์นะครับคันนี้ต้องบอกว่าเป็น Toyota Commuter นะครับ แต่ง VIP นะครับเต็มระบบนะครับเดี๋ยวจะพาไปชมภายในแต่ว่าเดี๋ยวให้ดูด้านหลังกันก่อนนะครับว่าเป็นยังไงนะครับคันนี้ต้องบอกว่าแต่งเต็มระบบนะนะครับเดี๋ยวให้ดูความเดิมของรถก่อนนะครับเริ่มที่ด้านซ้ายเลยนะครับต้องบอกว่าอันนี้นะครับ รถไฟอ่าไฟท้ายนะครับมีการเปลี่ยนมานะครับต้องชี้แจงตามความจริงนะครับเราขายความจริงเนาะกับลูกค้านะครับรถมีเปลี่ยนมานะครับรถมีเปลี่ยนมานะครับแต่โครงสร้างนะครับเป็นโครงสร้างเดิมนะครับให้ดูในส่วนของเม็ดอาร์คก่อนนะครับ เม็ดอาร์คนะครับจะเป็นรอยอาร์คลึกๆแบบนี้นะครับถ้ารถทำสีมันจะตื้นนะครับแล้วก็ไม่เสมอ นะครับ อ่าแบบนี้นะครับ ฝากระโปรงนะครับอ่าน็อตฝากระโปรงมีการขันแน่นอนนะครับเพราะว่ารถคันนี้ไปทำ VIP มามีการบุหลังคาใหม่นะครับบุเพดานใหม่ต้องต้องขันออกอยู่แล้วนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับมีรอยขันอยู่แล้วนะครับ มาถึงฝั่งขวาครับเม็ดอาร์คชัดๆนะครับเรียงตัวลงมาสวยๆแบบนี้นะครับ อ่า ไฟท้ายมีการตกแต่งใหม่นะเปลี่ยนใหม่ไม่ใช่ของเดิมนะครับบอกก่อน แล้วก็มาถึงโครงสร้างตัวรถด้านหลังนะครับตรงนี้โครงสร้างเดิมๆนะครับ อ่า มาชมในส่วนของเม็ดอาร์คตรงนี้ดีกว่า นี่เม็ดอาร์คอยู่ครบๆนะครับเพราะว่ายังไม่ได้ทำความสะอาดเนาะอันนี้ผมถูไว้ดูเลย นะครับเม็ดอาร์คครบๆนะครับ พื้นเนี่ย ปูใหม่มาให้เรียบร้อยนะครับอันนี้ในส่วนของ ตีตู้นะครับเครื่องเสียงนะครับอย่างที่บอกครับรถคันนี้เป็น VIP นะครับ VIP แบบเต็มระบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอ่าบุเพดานบุตัวข้างรถนะครับบุข้างในบุมาหมดอ่ะต้องบอกเลยว่าบุ VIP มาแบบสวยๆเลยนะครับทำเครื่องเสียงมาอย่างดีนะครับมีจอทีวีให้นะครับแอร์เป็นแบบไมโครบัสด้วยนะครับอ่าคันนี้เดี๋ยวไปดูกันนะครับไปเดี๋ยวไปดูข้างในเลยนะครับ มาตามมาเลยตามมาเลยครับ ครับ รูปสันเหลี่ยมคมตัวรถนะครับ อันนี้ฟิล์มเดี๋ยวมีการเปลี่ยนให้กระจกเดิมนะครับคันนี้กระจกเดิม แต่ฟิล์มน่าจะใช้งานไม่ได้แล้วเดี๋ยวจะมีการเปลี่ยนให้นะครับ รูปสันเหลี่ยมคมตัวรถเดิมอ่าเดี๋ยวให้ดูซุ้มซุ้มล้อด้านหลังหน่อย นะครับซุ้มล้อเดิมๆนะครับยังไม่ได้ความความสะอาดเลย นะครับซุ้มล้อเดิมๆนะครับ ล้อเป็นแม็กขอบสิบห้าทั้งสี่ล้อนะครับเป็นทั้งแม็กขอบสิบห้าทั้งสี่ล้อนะครับ เป็นดิสเบรกคู่หน้านะครับตัวนี้มีตัวช่วยออกตัวทางลาดชันนะครับเป็นฟังก์ชันของตัวรถนะครับของตัวตู้คอมพิวเตอร์นะครับภายในนะครับอย่างที่บอกว่าเซอร์ไพรส์มากๆนะครับคันนี้ ตู้ VIP แต่งเต็มเป็นแบบไหนนะครับนี่แบบนี้เลยนะครับ เบาะหนังนะครับสี่แถวนะครับเป็นเบาะหนังใหญ่สี่แถวแต่ง VIP เต็มระบบนะครับเดี๋ยวให้ตากล้องแพนเข้าไปด้านในนะครับว่าความสวยเป็นยังไง นะครับ นี่ด้านบนนะครับ ด้านบนแบบเต็มระบบนะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตให้ตากล้องแพนก่อนเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูนะครับแพน ข้างในเลย นะครับเดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ดูนะครับว่าเต็มระบบเป็นยังไงนะครับสำหรับ รถตู้คอมพิวเตอร์ VIP คันนี้นะครับ จัด จัดให้แบบเต็มระบบนะครับ อ่า นะครับ ต้องบอกว่าคันนี้นะครับ จัดเต็มระบบจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นแสงสีเสียงนะครับ ครบหมดนะครับมีทีวีให้อย่างที่บอกนะครับ มีทีวีให้ นะครับ มีทีวีให้ ลำโพงมีสี่ดอกครับคู่หน้าคู่หลังนะครับ แอร์เป็นไมโครบัสนะครับปรับแอร์ได้จากอ่าห้องห้องโดยสารฝั่งคนขับนะครับปรับแอร์ได้นะครับให้ดูนะครับบนกระจกนะครับอ่าด้านบน ใช่ อ่าใช่เนี่ยปรับแอร์นะครับเปิดฟงเปิดไฟได้หมดนะครับ รถคันนี้นะครับเป็นรถ อ่าเกียร์ออโต้นะครับเกียร์ออโต้นะครับ ด้านบนบุมาหมดนะครับเป็น VIP เต็มระบบนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ พวงมาลัยสี่ก้านเกียร์ออโต้แบบนี้เลยนะครับผมสวยๆแบบนี้นะครับ ราคายังไม่ได้แจ้งเลยนะครับแจ้งราคาก่อนแจ้งราคาเดี๋ยวผมขอ อ่าแจ้งโปรโมชั่นก่อนนะครับทางบริษัทเพชรยนต์นะครับมีโปรโมชั่นนะครับสำหรับรถตู้นะครับไม่ว่าจะเป็นจดป้ายฟ้าปกตินะครับหรือว่าป้ายเหลืองนะครับดอกเบี้ยพิเศษนะครับเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเท่านั้นนะครับสำหรับลูกค้านะครับหรือ พี่ พี เอฟ ซี ท่านไหนนะครับที่สนใจนะครับ เครดิตดีนะครับ สองจุดเจ็ดเก้า นะครับ จัดยอดได้เต็มนะครับหรือ จะเลือกเป็นดอกเบี้ยปกติก็ได้ครับผ่อนยาวๆสบายๆนะครับผมนะครับไม่เพียงเท่านั้นนะครับยังมีอ่าเลือกหรือจะเลือกขับฟรี เก้าสิบ วันก็ได้นะครับไม่เพียงเท่านั้นนะครับทางผมนะครับเซลเคนะครับมีบริการนะครับ W Smart นะครับเป็นบริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับฟรีให้ลูกค้านะครับที่ดูคลิปนี้นะครับอีกหนึ่งปีนะครับมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทนะครับผมฟรีให้เลยไม่ว่าจะเป็น รถสไลด์นะครับช่วยเหลือฉุกเฉินเติมน้ำมันนะครับหรือว่ากระจกอ่าหรือว่ากุญแจหายนะครับ พวกนี้นะครับต่างๆนานาครับก็มีหลายหลายอย่างนะครับที่ฟรีให้นะครับในตัว W Smart นะครับก็อันนี้ฟรีให้กับลูกค้านะครับ หนึ่งหมื่น บาทนะครับมาถึงราคาเจ้าคันนี้นะครับ ราคาตั้งขายอยู่ที่นะครับ เก้าแสนสองหมื่น บาทถ้วนนะครับ เครดิตดีจัดยอดได้เต็มนะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้น สี่ กับ ห้า ปีเนี่ย ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับผมอ่าถือว่า คุ้มมากๆ คันนี้ก็ผมเคยดีดดีดเล่นๆนะ คันนี้ถ้าลูกค้าไม่ดาวนะ จัดเต็มก็จะผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นแปดหมื่นเก้าหมื่น นะครับ แต่ถ้าลูกค้ามีดาวสักแสนห้าก็ผ่อนสบายๆประมาณ หมื่นห้าหมื่น คันนี้ครับ แต่ว่าถามว่าคุ้มไหมคุ้มมากๆครับ ได้ในส่วนของ VIP จัดเต็มแบบนี้เลยนะครับ แล้ววันนี้นะครับก็ สุดท้ายท้ายสุดแล้ว นะครับ ก่อนจากกันไปครับ ก็อย่าลืมนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ ของช่องเพชรยนต์นะครับ เพื่อจะไม่พลาดในทุกๆคลิปนะครับ และลูกค้าคนไหนที่สนใจก็เบอร์โทรติดต่อด้านล่าง สาม เบอร์นี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ เคเพชรยนต์นะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ